สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับ SQL หรือ Scale นะครับของ Motorola GP68 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีปรับ Scale มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาปรับ Scale พร้อมกันนะครับ วิธีปรับ Scale นะครับให้กดปุ่มตัวนี้นะครับนี่ SQL นี่ครับกดไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ SQL 8 ก็คือหมายว่าอยู่ที่ระดับ 8 นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอามาอีกทีไม่ทันนะครับปุ๊บวิธีปรับเปลี่ยนสเกลนะครับ ให้ปรับ knob ตัวบนเนี่ยหมุนไปทางขวาก็เดินหน้านี่ครับ 9 10 11 12 อันนี้พวกนี้นะครับ มันอยู่ที่อันนี้มันมีถึง 15 ระดับนี่ครับ 15 ระดับนะครับ การปรับสเกลนะครับ ปรับสูงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะรับช้านะครับมันจะรับช้านะครับ แต่ถ้าปรับต่ำนะครับ มันก็จะรับไวนะครับ จะรับไวแต่มันก็จะมีเสียงซ่านะครับมาตรฐานนะครับให้อยู่ที่เลข 4 นะครับ มาตรฐานอ่ะตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเลข 4 นี่ครับมาตรฐานนะครับเลข 4 นะครับสำหรับGP 68 นะครับอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับกดปุ๊บอยู่เลข 4 ก็โอเคเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะวิธีปรับสเกลมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะให้รีวิวเป็นรุ่นไหนนะครับ ให้ท่าน inbox เข้ามานะครับแชทเข้ามานะครับถ้ามีเครื่องอยู่ผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ขอติดไว้ก่อนนะครับมีเครื่องมาแล้วก็จะรีวิวให้นะครับครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ